มีลูกค้าหลายคนสงสัยนะครับว่ากู้เท่าไหร่ผ่อนเดือนละเท่าไหร่
ค่ะถ้าเกิดกู้100,000จะผ่อนเท่าไหร่
2,000
แสนละ2,000เหรอ ใช่ไหมเดี๋ยวก่อนหมื่นละ200แสนละ2,000โอเคใช่ค่ะ
ถ้ากู้ 354,000 ล่ะผ่อนเดือนละเท่าไหร่
แสนละ200เอ้ยแสนละ2,000เดี๋ยวก่อนแสนละ2,000 6 6 300,000 6,000 6,000กว่าๆค่ะ6,000กว่า
กว่าตรงไหนกว่าเท่าไหร่
กว่า6,800 6,800เพราะว่า400 400คูณ2เท่ากับ8ประมาณ6,800ค่ะคร่าวๆนะคะอันนี้เป็นรายละเอียดคร่าวๆ
มาเฮียเสริมตรงนี้ครับเอาง่ายๆนะก็คือถ้าขอสินเชื่อกับธนาคารไม่ว่าสินเชื่อส่วนบุคคลหรือว่ากู้รถก็คือ10,000ก็คือ200 บาท50,000ก็คือ 1,000 100,000ก็คือ 2,000
ค่ะแต่วิธีคิดอันนี้มันเป็นวิธีคิดแบบคร่าวๆนะคะเบื้องต้นในการประมาณคร่าวๆว่าเวลาเราดูรถเนี่ยเราจะผ่อนเนี่ยที่ราคาประมาณเนี้ยเราควรจะดูรถราคาไหนผ่อนที่มันตรงกับเราใช่แล้วเราผ่อนไหวเนาะ
ยกตัวอย่างเช่นลูกค้าเนี่ยมีเงินเดือน 13,000 อยากรู้ว่าผ่อนได้เท่าไหร่ก็มองว่าธนาคารมองว่า คือถ้าเงินเดือน 13,000 เนี่ยจะผ่อนรถได้แค่ครึ่งหนึ่งของเงินเดือนก็คือ 6,500
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเราได้รู้ว่าเราต้องหารถราคาประมาณไม่เกิน 300,000มันจะผ่อนประมาณ
ใช่ประมาณนั้น
6,000 มีเศษนิดหน่อย นะ
ถูกค่ะ
ขอให้โชคดีทุกคนในการซื้อรถ
บ๊ายบาย